ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับช่อง ที ซัดกราฟนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาทำสอนการใช้ indicator ของผมนะครับผมในการเทรดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหาของคลิปในวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ถ้าอะไรที่ทุกคนไม่เข้าใจทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเพราะว่าบางทีอ่ะผมเป็นคนที่พูดไวแล้วก็บางทีก็อาจจะอธิบายทุกคนไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่นะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้อยู่หน้าต่างของ indicator ของผมแล้วนะครับผมก็ ผมจะมาแนะนำเครื่องมือที่ตัวผมใช้เองนะครับในการเทรดร่วมกับเครื่องมือของผมนะครับผมนั่นก็คือเครื่องมือของ อี เอ็ม เอ นะครับผมหรือว่า moving average นะครับผมก็ให้ทุกคน add มาเลยนะครับของอันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพามาดูตัวอย่างของฝั่งขา sell กันบ้างนะครับผมเป็นฝั่งขา sell ที่เป็นออเดอร์จริงๆนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้มีการเกิดสัญญาณ sell ขึ้นมานะครับผมเนี่ยเห็นไหมเกิดสัญญาณ sell ขึ้นมา เรานะครับต้องรอให้ แท่งนี้จบไปก่อนนะครับผมแล้วก็ <coughs> คือวิธีการดู confirm ว่ามันเป็น sell จริงหรือ sell เล่นนะครับก็คือมันจะมีขีดขีดทุกคนเห็นไหมเห็นไหมครับก็สัญญาณแล้วมันจะมีขีดขีดข้างล่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยขีดขีดสามสองขีดเนี่ยถ้ามันหายไปทุกคนไม่ต้องสนนะถ้ายังมีขีดขีดข้างล่างที่มันอยู่ในตัว indicator ยังไงมันก็ลงแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยตอนนี้ผมก็ตั้ง เอส แอล ไว้สองร้อยกับ ที พี ไว้ห้าร้อยนะครับนี่เดี๋ยวไปดูหน้ากราฟจริงกันเลยดีกว่าซึ่งเมื่อกี้มีการเกิดสัญญาณ sell ขึ้นมานะครับผมเนี่ยเห็นไหมเกิดสัญญาณ sell ขึ้นมาคือวิธีการดู confirm ว่ามันเป็น sell จริงหรือ sell เล่นนะครับก็คือมันจะมีขีดขีดทุกคนเห็นไหมเห็นไหมครับก็สัญญาณแล้วมันจะมีขีดขีดข้างล่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยขีดขีดสามสองขีดเนี่ยถ้ามันหายไปทุกคนไม่ต้องสนนะถ้ายังมีขีดขีดข้างล่างที่มันอยู่ในตัว indicator ยังไงมันก็ลงแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยตอนนี้ผมก็ตั้ง เอส แอล ไว้สองร้อยกับ ที พี ไว้ห้าร้อยนะครับนี่เดี๋ยวไปดูหน้ากราฟจริงกันเลยดีกว่า นี่นะครับออเดอร์ที่ผมเข้าไปตาม indi เมื่อกี้เลยนะครับผมตอนนี้ก็ กำลังย่อลงมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมปรับไปห้านาทีทุกคนดูนะครับนี่เห็นไหม เหมือนตามที่สิ่งที่ผมบอกเลยครับคือดูเจ้าตัว อี เอ็ม เอ ครับถ้ามันอยู่ข้างบนยังไงมันก็ลงครับผม นี่นะ อี เอ็ม เอ ตัดไม่เกินสัญญาณแล้วก็ตัดตรงอยู่ในแท่งสีแดงก็ลงแน่นอนครับผมเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราดูดูกันว่ามันจะ ที พี หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะ ที พี แล้วนะครับผมเรียบร้อยครับผม ที พี เรียบร้อยโอ้โห โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เราอยู่ในตัวอย่างของกราฟฝั่งขา buy นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเข้าออเดอร์ฝั่งขา buy กันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะออกไว้สัก ศูนย์จุดสิบ หลอตนะครับผม เอส แอล นะครับตั้งไว้สองร้อยจุดนะครับเพราะว่าผมเห็นว่าอ่าหน้า buy นี้นะเข้าเงื่อนไขของผมพอดีก็คือหนึ่งเส้น อี เอ็ม เอ นะครับผมตัด ตัดอยู่ตรงบริเวณของแท่งเขียวนะครับผมนี่เห็นไหม เส้น อี เอ็ม เอ นะครับตัดอยู่บริเวณของแท่งเขียวนะครับตอนนี้นะครับราคาก็ใกล้จะชน ที พี ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูหน้ากราฟกันนี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะชน ที พี แล้วนะครับผม ที พี ไว้สองร้อยจุดนะครับผมอันนี้คือหน้ากราฟจริงของผมเนาะเดี๋ยวมาดูว่าจะถึง ที พี ไหมครับอีกแค่นิดเดียวเนาะ แค่นิดเดียวเท่านั้นครับจะขึ้นไปถึงหรือเปล่าครับหน้า buy ของผมตอนนี้เรียบร้อยครับ ที พี แล้วครับผม โอ้ ที พี เรียบร้อยครับผมสองร้อย สองร้อย สองร้อยจุดเนาะ มาหน้าไม้นี้นะครับ ที พี ไว้สองร้อยจุดเลย